ว้าวว้าว ว้าว โคตรโหด แก๊งก็เดี๋ยวอยู่นั้นน่ะ
มีเป็นแก๊งเลย
แต่มันไซส์ไซส์นี้หมดเลยนะพี่
อืม
เราตีมาพอหน่อยเดี๋ยวปึ๊กพอหน่อยเดี๋ยวโอ้โหฝั่งนู้นกัดปลากันน้ำกันเต็มเลย
สนุกในไซส์นี้นะ
โดนอีกแล้ว
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ใส่เด็กน้อยอีกแล้วว่ะ
ไม่รู้ต้องถอดถอดลอกนะแล้วก็ม้วนใหม่ใส่
อ้าวชิบหายแล้ว
ก็มองตั้งนานแล้วว่าถ่ายทำไมมันพันยังไง
โอ้แม่งพัน เออ เยี่ยตีมาตั้งนาน ไซส์มีไซส์มีไซส์
ดังฟึดเลย
หูยแต้มที่เก้าคนเดียวเลยว่ะ
กระชากดังฟึดเลย กัดอยู่ใกล้ๆตรงนี้เอง
ตัวใหญ่
ไม่ต้องปิดเบรกครับไม่ไม่ต้องไปปิดเบรกมาก
โหตั้งเบรกให้มันด้วยนะมี ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเบ็ดมันจะตัวเบ็ดมันจะไม่ไหวเพราะมันบวกแรงน้ำเลย ระวังมันเข้าไปพันนะค่อยๆล้างมัน
คนเดียวเลย
อาจจะใกล้ๆอย่างเงี้ยข้างหน้าเลย
ตัวนี้ต้องเอาแล้วแหละ วิวิใหญ่ใหญ่ใหญ่ครับใหญ่ครับ โทฟี่ปีนี้ของน้องหมูครับ หมูไม่ต้องโหนไม่ต้องโหนไม่ต้องโหนจูงมาจูงมา เดินมาเก็บ สาย gripper สาย ให้น้องเลยถ่ายรูปเลยหล่อๆเลย
โอ
เฮ้ย้
ย
วิใหญ่ใหญ่ใหญ่
สุดยอด
ถ่ายรูป
หุยจัมโบ้ คุ้มแล้วไอ้หมู
ระวังคันหักระวังคันหักระวัง
แต้มที่เก้าของมันครับวันนี้
สุดยอด
แน่นๆเลยตัวนี้ กัดแบบ
เฮ้ย
แล้วพักเลยนะ
ได้ยินเสียงดังอึก
เดี๋ยวกูโชว์บ้างนะ
กัดได้ยินเสียงดังอึกอึก
มาเอาขึ้นเรือก่อนเดี๋ยวหลุด
เลยอ่ะ
ตัวนี้ร้อยเหงือกเลยกลับบ้านไป
เดี๋ยวปลด
ลาบเลย
ปลดเบ็ดออกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผมปลดเบ็ดออก
ได้
นิ่ง ไม่เป็นไร เฮ้ยโดนอีกแล้ว อีกแล้ว หน้าบ้านเลย ปล่อยครับตัวนี้
แล้วจบแล้วเนี่ย
ใจเย็นดิมึงตั้งเก้าเฮีย กูเจ็ดเอง อืม เห็นว่าเห็นปลาป่ะครับ ไต๋นพพามานะไต๋นพแก่งกระจานนะ นี่นะครับคนนี้พามานะครับไต่นี้ปล่อย ไต่นพครับไต๋นพแก่งกระจานครับ
เรียบร้อย
ครับ
ปล่อยครับ
ไต่ปล่อยเลยครับ ปล่อยแล้ว บอกพ่อบอกแม่ นู่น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  ไปแล้วไปแล้วไปแล้วน้ำใสแจ๋วเลยครับ โอ้ยโอ้ย
โฉมหน่อย จ้าเอ๋ ได้ลาบไหม
ไม่ทันได้ลาบ ปล่อยหนูเถอะ นะปล่อยหนูเถอะหนูโตเดี๋ยวหนูมากินเหยื่อหนูน้าใหม่ ไหนปลดให้หน่อยครับ นี่นะวันนี้นะ วันนี้นะ พวกผมกดไม่ต่ำกว่าคนละสิบ แต่ว่าปล่อยหมด
ปล่อยเลยครับ
ปล่อยเลยครับไต่ไต่ปล่อยเลย ไปแล้ว
แรงดีซะด้วย
สองหลักแล้ว <laughs> สองหลักแล้ว ขึ้นเลยตาย
ยกเลย
อันนี้พ่อ
ครบสิบพอดีครับผมตัวนี้
เอาวะ
สำเร็จจนได้
เอาไปตัวหนึ่งไต่เล็กๆ